สวัสดีครับพี่น้องบองพระอุ่น เซมไซที่เคารพรักทุกท่านครับมื้อนี้ก็ มาลงซี่แล้วครับมื้อนี้มื้อนี้เอาตุ่ม ตุ่มปลาขาวมาใส่ครับเนาะมาลองเบิ่งครับ มื้อนี้เอามาสามหลังเด้อครับ เอามาสามหลังครับนี่ เอามาใส่ลองเบิ่งดอกโอ้แต่น้ำซี่ขึ้น นี่ก็ เตรียมเสือกว่าจะขี่เหือครับใส่ลึกๆจักหน่อยพุ่นละ อันนี้ก็เหยื่อครับ เหยื่อที่เฮ็ดไว้ครับ ครับก็ได้ก็มื้อนี้ก็มาใส่จังซี่แหละครับลึกๆจักหน่อย ขี่เหือมาใส่สิละ หาหม้องใดเป็นแป้นโอ้นี่ครับ ต้องหาหม่อง เลาะไก่ปลาอย่างน้อยเนาะเอียนเขาใส่หม้องเขาเกาะครับอันนี้ก็หม้องก็ใส่อยู่ นี่ก็ใส่เหยื่อกันครับพี่น้อง ห้ำเอาไปนึ่งให้มันสุกอะไรก็ เอาผสมกับ ขนมปังครับขนมปังครับที่เขาทกเบ็ดครับพี่น้อง เอาไป เอาไปตำให้มันเข้าให้มันเหนียวกันครับใส่เข่าหน่อยนึงให้มันเหนียว ครับ สูตรดั้งเดิมเคยใส่มาแต่ก่อนถึกๆพี่น้อง นี่ก็เอามาลองเบิ่งดอกครับพี่น้องจักสิเข้าบ่เข้าดอก เห็นปลาบอนแถวนี้หลายก็ อยากมาใส่ ใส่ลงปลาอย่างน้อยหาก็ใส่หม้องมาถึก ตรงนี้แหละ โอ้ยต้องมัดเสือกครับ มัดเสือกโยงลงครับ วันนี้เอามาสามหลังเลยพี่น้อง เพราะว่าเราบ่ได้ลงครับพี่น้อง เราต้องมัดเสือก โยงลงสิครับ ลงไปเลย นี่ก็มัดปอมไว้ครับ คันบ่มัดก็คือว่ามัน ต้นไม้ย่ามนี่บ่เห็นหาบ่เห็นดอกครับ มัดปอมไว้ ถ้าไม้ย่ามก็มามาดึงเอาปอมนี่ก็ได้เลยครับ แล้วลังนึงนะครับ โอ้โหมันขึ้นปลามันขึ้นเป็นแพไปเลยพี่น้อง ไปใส่เลิกๆเห็นบ่พี่น้อง เอาเป็นหลังที่สองครับ มัดเสือกก่อน ตุ่มก็ใส่บ่ยากดอกพี่น้อง เหยื่อ เหยื่อลงไป นี่มาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ บ่มั่นใจดอกว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้า นี่แหละ ใส่ลงหาไปเลย อาจ อาจสิบ่เอียงดอกว่าพี่น้องมันลงไปมันเสมออยู่ ถ้าดินเป็นห้องสิคือลาก ใส่ลงไปนี่มันมันสิเอียงไปข้างหนึ่งเสือกมันก็สิ ดึงไป ครั้งที่สองแล้วครับ ตัดเสือกเพื่อไว้เอาไปใส่หมองลึกๆอะมัน ได้บางออก